วิธี Reset เครื่องบันทึก XVR ไปยังหน้าจอแรก คลิกขวา เลือกเมนูหลัก เลือกเมนูหลัก เลือกผู้จัดการ เลือกค่าเริ่มต้น และกดคำว่าค่าดั้งเดิม กดปุ่มตกลง ใส่รหัสผ่าน กดปุ่มตกลง เครื่องจะทำการ Reset เป็นค่าโรงงาน รอสักครู่ ให้เครื่องบูตใหม่ พอเครื่องบูตเสร็จ เครื่องบันทึกก็จะตั้งค่าเป็นค่าโรงงานเรียบร้อย